คุณจะทำไม่ได้ถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงจากข้างในก่อน นะ เวลาผมไปออกกำลังกายเนี่ย ผมไม่ได้มีเป้าหมายที่จะมีกล้ามใหญ่ๆ แต่ผมทำเพราะว่า มันสะท้อนชีวิตของผม มันสะท้อนถึงวินัยที่ผมกำลังจะสร้างตัวผมขึ้นมา ผมตื่นเช้าเนี่ย ไม่ใช่เพราะว่าเรื่องเวลา แต่ผมกำลังกำหนดโลกของตัวผมเอง และผมฝึกฝนหรือเรียนรู้เรื่องพวกเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ย รับสัญญาณมา หรือว่าพยายามที่จะฝึกนะ อ่า การหายใจ การนั่ง อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่เพราะว่าผมโง่ พวกคุณเหมือนกัน ถ้าคุณจะเรียนรู้เรื่องพวกนี้ไม่ใช่เพราะคุณโง่ แต่เพราะคุณรู้ว่าคุณยังไปได้ไกลกว่าตอนนี้ เดี๋ยวนี้และตรงนี้หรือเปล่า เห็นไหมว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ย มันคือการกระทำครับ แต่ข้างในจะเป็นตัวบอกเราว่าเรากำลังทำเนี่ยเพื่ออะไร ตอนที่ผม ไม่รู้เรื่องพลังงาน ไม่เชื่อเรื่องพลังงาน ไม่เชื่อเรื่องกฎแรงดึงดูด ไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ อ่า ไม่เชื่อเรื่องอะไรเลย เพราะคิดว่าตัวเองเนี่ย เข้าใจโลกใบนี้คือตรรกะ โอ้ยมึงมีเหตุผลก็ต้องทำงาน เอ้ย ทำยังไงถึงจะได้เงินเพิ่มนะ อ๋อ ต้องไปเรียนรู้อาวุธตรงนี้แล้วไปทำงานสายนี้ มันตรรกะเป็นขั้นตอน แต่เมื่อผม ล้มครับ ตันครับ เอาตัวไม่รอดครับ ผมเริ่มเข้าใจว่าสิ่งที่ผมเข้าใจมามันผิด เหมือนที่ไอน์สไตน์บอกว่า ถ้าคุณต้องการผลลัพธ์ใหม่ แต่คุณยังทำแบบเดิมเนี่ย คุณก็เป็นเหมือนกับคนบ้า ผมใช้คำนี้มาตั้งแต่วันที่ผมเป็นคนที่โง่เง่าที่สุด ตะกะเยอะที่สุด อีโก้เยอะที่สุด ไม่รู้เรื่องพลังงานเสียพลังงานทิ้งไปวันๆ ไม่มีประโยชน์อะ ใช้ชีวิตแบบไม่มีประโยชน์ ไม่มีคุณค่าเลยเลย จนวันที่ผมค่อยๆตื่นขึ้นครับ แล้วผมก็ยังไม่เข้าใจนะ ผมนึกว่าเรื่องราวเหล่านี้ทุกคนใครๆก็รู้ จนมารู้ว่าไม่มีใครๆก็รู้ครับ รู้ได้เฉพาะคนที่มีเงิน และโดยเฉพาะผู้ชายครับ รู้ได้เฉพาะคนที่มี เอ่อ เขา save พลังงานภายในของเขา เขาไม่ได้ save แรงอะไรเลยนะ มันคือพลังงานภายในของเขา ผมไปฟิตเนสเนี่ย ผมจะรู้เลยว่าใครที่ save พลังงานภายในของเขา เขาจะไม่คุยกับใคร เขาจะเล่นของเขาคนเดียว เขาจะมีวินัยมาทุกวัน เขากับผมเห็นกันปุ๊บรู้เลย มีวินัยเหมือนกัน รู้เลยว่าคิดคล้ายๆกัน รู้เลยว่าทำไปเพื่ออะไร ผมไม่ได้ทำไปเพื่อมาเป็นดาราเพื่อแข่งกับใครหรอกครับ นะ ผมไม่รู้หรอกว่าเป้าหมายของเขาคือไม่ให้ร่างกายเจ็บป่วยหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆครับ เราจะรับรู้ได้ถึงออร่า และแรงดึงดูด และคนที่มีอิทธิพล เวลาคุณเจอเขา คุณจะสัมผัสได้ว่าเขามีแรงดึงดูด เขามีออร่า และคนเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เซฟหรือใช้พลังงานจากภายในทั้งหมดครับ แต่มันคือพลังภายในหรือออร่า หรือสิ่งที่เรียกว่าพลังงานทางเพศ ที่เป็นพลังงานของผู้ชายแท้ๆ มันไม่ใช่บอกว่าโอ้โหฉันเป็นลูกผู้ชายตัวจริงไม่ใช่อย่างนั้นนะ แต่มันคือเป็น signature นะครับ ที่เราจะสามารถใช้งานได้ เพราะฉะนั้นครับ การที่คุณจะใช้พลังงานตรงนี้เนี่ย คุณอาจจะเหนื่อยหน่อยนะ แต่คุณจะไม่หลุดในเส้นทาง คุณอาจจะพักได้นะ แต่คุณจะไม่ลืมเป้าหมาย และคุณให้อภัยตัวเองได้ครับ ในทุกอย่างที่คุณทำผิดพลาด แต่คุณจะไม่หยุดเปลี่ยนแปลงตัวเอง คำที่ผมชอบบอกกันนักเรียนของผมที่สุดคือ คุณรู้ไหมว่าภรรยาผมชอบบอกอะไร ตั้งแต่วันแรกที่เจอกันจนตอนนี้ พี่เตรู้ไหม พี่เปลี่ยนทุกๆสามเดือนเลย แล้วผมก็เป็นคนอย่างนั้นจริงๆ ไม่ใช่ผมเป็นคนเปลี่ยนใจเปลี่ยนอะไรนะ แต่ผมเปลี่ยนการกระทำ เปลี่ยนพลังงาน เปลี่ยนความสนใจ เปลี่ยนการบ้าคลั่ง อ่ะ การบ้าคลั่งด้วยนะ การ การบ้าคลั่งหมายความว่าอะไร ผู้ชายมันจะมีความบ้าคลั่งอยู่ครับ